โอเคค่ะ มาต่อกันที่อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ บทที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ในบทนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับรอเรือสองตัว รอเรือสองตัวแบบนี้นะคะ เรียกว่ารอหัน อืม ให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่มีรอหัน รอหันนะคะ รอหันจะออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ มาดูตัวอย่างคำแรก คำนี้รอหันตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าธรรมชาติ ธรรมชาติ อ่านว่าธรรมชาติ ออกเสียงไม่หันอากาศ ออกเสียงสระอะ
ครับผม ครับผม
ทออะมอธรรมใช่ไหม
ครับ
ธรรมชาติ
อือฮึ
พักพวก
ครับ
อ่านว่าพักพวกออกเสียงสระอะ
ครับผม
อือหือ พักพวก
อือ
อันนี้พรรษา
พรรษา
พรรษาอ่านว่าพรรษา
พรรษา พรรษา
คำนี้อ่านว่าอัศจรรย์
อัศจรรย์
อัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์
อัศจรรย์ อัศจรรย์
สังเกตเลยแค่สี่คำนี้ ถ้ามันมีตัวสะกดเข้ามา มันก็จะออกเสียงเหมือนมีตัวสะกด
อือฮึ
อืม อย่างอันนี้พักพวก พอกอพัก พอคอพัก อันนี้เป็นคำอ่านเฉยๆนะคะ
อือฮึ ครับ
เป็นคำอ่าน ถ้าสมมติว่าเราเขียนอ่านว่าทออะมอทำแบบนี้คงไม่เขียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นคำอ่านที่ให้อ่านได้ง่ายเข้าใจก็คือเป็นคำแบบนี้
อ๋อครับผม
อ่านว่าทำ
ครับผม
ดังนั้นตัวนี้ก็จะแทนทอทง สระอะ แล้วก็มอม้า ทออะมอทำ
อืม
อืม อ่านว่าธรรมชาติ
ครับ
คำนี้ก็เหมือนกัน พักพวกก็จะเป็นพอ สระอะ คอพัก พออะ คอพัก
ครับ
คอควายก็คือเป็นเสียงกอไก่สะกด
ครับผม
อืม ก็พออะกอพักพออัวกอพวก
ครับผม
อ่านว่าพักพวก
พรรคพวก
นะคะ ส่วนตัวนี้ พรรษา
พรรษา
พรรษาก็คือมันไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกดอะไร
เมื่อไม่มีตัวสะกด รอหันก็จะออกเสียงไม่หันอากาศกับนอหนู
กับนอนหนู
อืม ก็จะกลายเป็น
พออัน
พัน
พัน
พออะนอพันพรรษา
พออนพัน พรรษา
อัศจรรย์เหมือนกัน เมื่อไม่มีตัวสะกด ยอยักษ์ตัวนี้โดนค้ำด้วยไม้คันธคาตแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นจออะนอจัน
ครับ อืม
อัศจรรย์แบบนี้นะคะ ดังนั้นต้องทำความเข้าใจนิดนึง
อืม อื
อ่า
ม
แต่ให้จำไว้ว่าถ้าเป็นรอเรือสองตัวตัวนี้ ก็คือเรียกว่ารอหัน
ครับ รอหัน ตัวรอหันเรียกว่าตัวรอหัน
รอหันนะคะ อือฮึ
ครับผม
โอเคค่ะ ต่อไป พอจะเข้าใจหรือยังคะในส่วนตรงนี้เข้าใจแล้วนะคะ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ต่อไปข้างล่าง อ่านคำที่มีเครื่องหมายต่างๆ มาเรียนรู้เครื่องหมายกันนะคะเครื่องหมายแรกที่เราเห็นแล้วก็คุ้นหูคุ้นตากันนะคะ
เครื่องหมายในภาษาไทย ไม้หันอากาศ
ฮะ
ไม้หันอากาศ
ไม่ใช่ไม้หันอากาศ
ไม่ใช่ไม้หันอากาศหรอครับ
ไม้ทันทะคาต
ไม้ทันตคาต
ทันทะคาต
ทันตคาต
ออกเสียงให้ถูกนะ ทัน
ทัน
ทะ
ทะ
คาต
คาต
ไม่ใช่หันอากาศนะลูก
ไม่ใช่หันอากาศ
ไม่หันอากาศก็คือหันขึ้นแบบนี้
อ๋อ
ส่วนเห็นแบบนี้หรือแบบนี้เนี่ย ก็คือทันทคาต
ทันตคาตอ๋อไม้ทันตคาตโอเคครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่บนพยัญชนะจะเรียกว่าตัวการัน
แบบนี้ ครับ พยัญชนะตัวนั้นจะเรียกว่าตัวการัน
อ๋อใช่โอเค
แต่ว่า เครื่องหมายตัวนี้ก็ยังเรียกว่าทันทคาตอือฮึ
เรียกว่าทันตคาต โอเคครับ
เมื่อไปวางอยู่บนพยัญชนะตัวไหนตัวนั้นจะไม่ออกเสียง
จะไม่ออกเสียง
อืม
อื
นะคะ แต่ว่าบางทีก็จะควบสองตัว
ม
เช่นคำว่าวิทยาศาสตร์ก็จะสะกดด้วยตอเต่ารอเรือ หรืออย่างภาพยนตร์ตอเต่ารอเรือแบบเนี้ย
ครับ
จะไม่ออกเสียง
ครับผม
อืม เช่นคำแรกเลย
สัปดาห์
อ่านได้สองแบบ
สัปดาห์สัปดาห์
สัปดาห์หรือว่าสัปปดาห์ก็ได้
สัปดาห์ ครับ
นะคะ หอหีบตัวเนี้ย มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่
ครับ อือฮึ
อืม หอหีบตัวนี้ก็จะไม่ออกเสียง
ไม่ออกเสียง
ดังนั้นตัวเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยเขาเรียกว่าตัวการัน
ตัวการัน
เออ ตัวการัน
ครับ
นะคะ ต่อไปภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ตัวนี้สองตัวเลย ต่อเต่ารอเรือตัวนี้ไม่ออกเสียง
ครับ
อือฮึ สตางค์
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 ถ้าเอาออกอะ
สตางคะ
สตางค์ค่ะ อืม อันนี้สัตว์
สัต
เอาออกก็จะเป็น
สัตตะวือ
สัตวะ
สัตวะ
อืม สัตวะ
สัตวะ
แต่เมื่อใส่ไม้ทันตคาตเข้าไปก็จะอ่านว่าสัตว์เฉยๆนะคะ
สัต ผม
เวลาเราอ่าน เอ๊ะ มันจะอ่านว่ายังไงนะ แต่ถ้าเราเจอตัวนี้เราก็ปิดตัวนั้นไปเลย
อ๋อซื่อสัตย์
อือฮึ ซื่อสัตย์อืม
ซื่อสัตย์ อืม
ต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะว่าอย่างบางทีภาษาไทยมันจะสะกดด้วยพยัญชนะหลายตัว
ครับ
แต่ว่าออกเสียงมาตราเดียวกัน
อืม
อย่างเช่นตอเต่าก็ออกเสียงดอเด็กสะกดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจ
คุณครูครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนมีตัวการันหรือไม่มีตัวการัน
ใช้คำคุ้นชินค่ะลูก
เราต้องสังเกต
อือฮึ
สังเกตและอ่านบ่อย
ใช่ สังเกตและอ่านบ่อยๆค่ะ จริงๆมันก็จะมี เอ่อ บัญญัติไว้อยู่
ๆอือฮึ
นะคะ ในพจนานุกรม อือฮึ
เปิดพจนานุกรม
ใช่ แต่ว่ามัน
อืม
มันจะบัญญัติคำไว้เยอะมากเลย ดังนั้นเราก็ค่อยๆจำเอาค่ะลูก ค่อยๆจำอือฮึ
ค่อยๆค่อยๆสังเกตได้เรียนรู้ไป
ถูกต้อง ต่อไปคำที่มีไม้ยมก
ครับ
อ่านว่าไม้ย
ไม้ยะมก
มก ไม้ยมกนะคะ ก็คือตัวนี้
ไม้ยมก
เป็นหยักๆเหมือนเลขเจ็ด
ไม้ยมกงกงก
บางทีก็เขียนลงมาแบบนี้ หรือว่าบางทีก็จะลงมาแล้วลงมาแบบนี้
ครับ
เหมือนกันนะคะ เรียกว่าไม้ยมก
ครับ
ไม้ยมกก็คือเป็นการ เบิ้ลเสียงเบิ้ลคำให้อ่านสองรอบ
เบิ้ลเสียงเบิ้ลคำ อ่านซ้ำสองรอบ
อืม เช่นคำว่าสวยสวย
สวยสวย
ถ้าสวย
นี่สวย
อืมแต่ถ้ามีตัวนี้เข้ามา
เป็นไม้ยมกเป็นสวยสวย
อ่านว่าสวยสวย อันนี้เหมือนกันเด็กเด็ก
อืม เด็กเด็ก
เมื่อเราไปเจอในประโยคเจอในข้อความแล้วก็ต้องอ่านสองครั้ง
ครับเด็กเด็ก
เด็กเด็ก
อื่นอื่น
อื่นอื่น
จูจู
จู่จู่
เอิร์กเอิร์ก
เอิร์กเอิร์ก
แอกแอก
แอกแอก
ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้ อ่า
อืม
เป็นการช่วยในการเขียนให้มันประหยัดพื้นที่ลง ถ้าเราจะเขียนว่าสวยสวยสองครั้งแบบเนี้ย
มันก็
มันก็จะงงหรือบางทีไม่เราจะเปลืองคำก็จะใช้คำว่า
เปลืองเปลืองคำเปลืองเปลืองคำ สวยสวยไม่ยมกก็ไปแทน
ไม้ยมกเข้าไปเลย อือหือ
ครับผม
อ่ะ หน้าต่อไปเช่นคำว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
อ่าอ่านว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
จริงจริงอ่านว่าจริงจริงอันนี้ไม่ต้องออกเสียงรอเรือนะคะเพราะเป็นคำควบไม่แท้
จริงจริง นะครับ นะครับ ครับความไม่แท้
อือหือ
ครับจริงจริง
จริงจริง
มีไม้ยมกอะไรอีกบ้างนะใช้บ่อยๆต่างๆใช่ไหมครับ
ต่างๆ อือหือ
มีอะไรอีกไหมเนาะ
แต่ว่ายกยกเว้นคำว่านานา
อ่านานา
นานาจะไม่ใช้ไม้ยมกจะใช้นานานอหนูอืมสองครั้ง
ไม้ยมก อ๋อ เช่นสัตว์ป่าต่างๆนานา
อืมสัตว์ป่านานาชนิดอะไรเงี้ยจะยกเว้นคำนี้นะคะ
นานาชนิดเออ ยกเว้นคำนี้คำเดียว
อือหือ
อือฮึ
ต่อไป สัญลักษณ์ต่อไปนะคะสัญลักษณ์นี้
เครื่องหมายตกใจ
ใช่เราก็จะทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมันคือเครื่องหมายตกใจเวลาเป็นการอุทานเอ๊ะโอ้
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โห
โอ้โห อือหืออุ้ยอะไรเงี้ย
อ่า
เยอะแยะเลยที่เราอุทานกันออกมาใช่ไหม
เออ
เมื่อเราอุทานออกมาก็จะใส่เครื่องหมายตัวนี้เข้ามาเป็นสัญลักษณ์ว่า
กำลัง
ตกใจ
ตกใจอุทาน
กำลังมีภาวะอารมณ์ที่แบบ
ตกใจ
ตกใจอยู่ตกใจดีใจประหลาดใจใช้ได้หมดเลยนะคะเช่น
ประหลาดใจ อืม คำนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี
อ่าเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี
นะครับ
อันนี้ค้ำไว้อัศเจ
นี่เรียกว่าเครื่องหมายอัศเจร
รี หีรือเครื่องหมายตกใจ
ตกใจ
เช่น
อุ้ย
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 อุ้ย อุ้ยกล้องสั่นเลยอุ้ย
อุ้ย อุ้ ยขอโทษครับ
อุ้ย ไก่ตกใจ
อุ้ยไก่ตกใจ
อ่า ที่เราเจอในบทแรกๆใช่ไหมคะที่น้ำใสเข้าไปในเล้าแล้วไก่ตกใจอุ้ยไก่ตกใจ
ครับ ครับ อุ้ยไก่ตกใจ
ต่อไป
โอ้โห น้ำแข็งกด
โอ้โห ตัวนี้ก็คือแบบ ว้าว น้ำแข็งกดเดี๋ยวแบบ โอ้โห น้ำแข็งกดนะคะ จะให้อารมณ์ประมาณนั้นอืม
อืม
พอเรากินเข้าไปในปากแล้วเรารู้สึกว่าหวานอร่อยดี แล้วก็จะอุทานออกมาประมาณว่า
เออ
อือหือ อร่อยจังเลย อือหือ อร่อย อะไรประมาณนี้
อร่ อย
อ่า เป็นการอุทานออกมา อือหือ
เออ อ่าฮะ
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
ไม่โบกอย่าแย่ง
อย่าแย่งสิไปโบก
อ่า เป็นการแบบเตือน โอ้ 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 อย่านะ โอ้ อย่าทำแบบนั้นสิ
โอ้โอ้โอ้อย่าโอ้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 อย่า
อ่า ต่อไป อันนี้โอ้โหอ่ะอุทานเหมือนเดิมโอ้โหเงินตั้งพันแน่ของใครน่ะ
โอ้โห อืมของใครน่ะ
อ่าโอ้โหโอ้โหนักเรียนครูชมน่ารักจังเลยอะไรแบบนี้อื
อื มถ้ามีเงินพันหนึ่งหนูจะไปซื้อ Pop It ให้หมดเลย
ม ว้าว
<laughs>
อ่าต่อไปดูนั่นดูนั่น
ดูนั่นดูนั่น
อ่าอันนี้ก็ตกใจนะดูนั่นดูนั่นมีอะไรเกิดขึ้น
Look at that มันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
อ่า what happened ดูนั่นดูนั่น
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ระวัง
ระวัง เป็นเครื่องหมายตกใจมีป้ายตามห้างตามอะไรพื้นลื่นป้ายเตือน
ระวังพื้นลื่นเป็นป้ายเตือนนะคะเป็นบอกระวัง
ห้าม อ่าจะมีเครื่องหมายตกใจ
อ่าเมื่อมีเครื่องหมายตกใจแบบนี้เราก็จะเน้นเสียงเข้าไปนะคะเป็นสภาวะลมที่แบบ
เออไม่ต้อง โอ้โหอันนี้มันอ่านว่า
เป็นเลเวลขึ้นมาอีกเลเวลนึง
โอ้โหใช่ไหมครับโอ้โห
ลากเสียงสูง
เออ โอ้โห
อ่าเป็นเครื่องหมายตกใจเรียกว่า
อัศ
อัศ
เจ
เจ
ร
รีนะคะ
ี อืม
หมดหรือยัง
เหลืออีกอันหนึ่ง
อ่าอีกเครื่องหมายหนึ่งนะคะคำที่มีอัญญประกาศ
อัญญประกาศ
อัญญประกาศ
คืออะไรอ่ะคุณครู
คุณครูเรียกว่าฟันหนู
เรียกว่าฟันหนู
ใช่คุณครูเรียกว่าฟันหนู
ที่จริงมันเรียกว่าฟันหนู
อ่ะอัญญประกาศนะคะ
อืมอัญญประกาศ
อัญญประกาศเป็นเครื่องหมายแสดงถึงคำพูดเหมือนที่เราเจอในเนื้อเรื่องต่างๆที่เราเปิดเจอมาในเนื้อเรื่องใช่ไหมก็จะเจอแบบนี้ใช่ไหมคะเขาจะใช้เวลาเปิดคำพูดแล้วก็ปิด
คำพูด ก็ปิดคำพูด
คำพูดอ่า
ในในหนังสือก็คือตัวละครตัวนั้นกำลังพูดอยู่
ถูกต้อง
เขาจะใช้เครื่องหมายอัญญประกาศแสดงถึงว่ากำลังพูดอยู่
ใช่ เขากำลังพูดว่าอะไร
ใช่ตัวอย่างเช่น
อ่า ภูผาภูผาอยู่ไหนก็จะใส่สัญลักษณ์เข้าไปแบบนี้ก็คือเป็นเสียงน้ำใสเรียกหาก็คือประโยคเนี้ยท่อนเนี้ยที่ใส่สัญลักษณ์เข้าไปเนี่ยอ่าเป็นเสียงของน้ำใส
ภูผาภูผาอยู่ไหน ภูผาภูผาอยู่ไหน เออ น้ำใสรู้ได้ยังไงอะว่าเป็นเสียงน้ำใส
กำลังเรียกหา ก็จะมีอธิบายอยู่ด้านหลัง
อ่าภูผาภูผาอยู่ไหนนี่ก็คือเสียงน้ำใสกำลังเรียกหาภูผาอยู่
อืม ใช่ต่อมามีอะไรหรือน้ำใสภูผาถามใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าเราจะทำเสียงท่อนเนี้ยต้องเป็นเสียงของภูผา
อืม อ่า ใช่ไหม
อ่า
มีอะไรเหรอน้ำใสมันเป็นเสียงภูผาไม่ใช่
โอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วคนแก่แล้วลูก
<laughs> มีอะไรนะน้ำใส
อ่าภูผาถามอืมต่อไปจะหุงข้าวป่าให้กินพ่อของภูผาบอกแสดงว่าท่อนนี้ก็คือเป็นคำพูดของใคร
อืม คุณพ่อของภูผา
นี่ไงคะอันนี้คำอธิบายอยู่ด้านหลังว่าใครเป็นคนพูด
จะหุงข้าวป่าให้กินเฮ้อจะเป็นเสียงหล่อด้วย
อือหือ เอามาลุงวันชวนเด็กๆชวนว่า
ไปไปเที่ยวในเมืองกัน
อ่าลุงวันพูดว่าอย่างนี้แหละไปไปเที่ยวในเมืองกันอืม
ลุงวันพูดว่าไปไปเที่ยวเมืองอืมลุงวันไม่ได้พูดว่าลุงวันชวนเด็กๆนะ
ไม่ใช่ ก็จะเริ่มจากตัวนี้นะคะ
อืม
เวลาตัวนี้เวลาเราพากย์เสียงหรือว่าเวลาเด็กๆอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านนิทานอย่างเงี้ย ถ้าเราเจอตัวนี้เราก็จะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้ก็คือเป็นประโยคที่เขาพูดออกมานะ
เออตัวละครกำลังพูดอยู่
อืม
ไป
นะคะ
ไปเที่ยวในเมืองกัน
นะต่อไป นั่นนะสิ เงินใครก็ไม่รู้ พี่ส้มปล่อยพูด ทำเสียงนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เงินใครก็ไม่รู้
เงินใครก็ไม่รู้
อ่าพี่ส้มปล่อยพูด
อืม
ดีค่ะดีค่ะ น้องข้าวเม่าเห็นด้วยอ่าอันนี้ก็จะเป็นเสียงน้องข้าวเม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นการบอกว่าประโยคนั้นก็คือเขาพูดว่าอะไรบ้างอ่า
อืม เออ เออ
เริ่มจากตรงไหนแล้วก็สิ้นสุดตรงไหนอืม
ถึงสิ้นถึงตรงไหนอย่างตัวอย่างในบทเรียนก็มีครับกลับไปดูนิดนึง
ใช่ เริ่มจากตรงไหนสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยอย่างยาวๆเลยหน้านี้
อืมเนี่ย
เห็นไหมคะ
เห็นไหม
แม่จ๋าน้ำใสขอออกไปบ้านพี่ส้มปล่อยแป๊บเดียวนะแม่นะเดี๋ยวกลับมา
อ่า
อันนี้ก็คือสุดประโยคที่น้ำใสขอแม่
อืมน้ำใสพูด
น้ำใสพูดกับแม่
อืมเพราะว่าเขาก็อธิบายบอกว่าน้ำใสขออนุญาตแม่อยู่ก็คือเออ
อ่า ใช
ไปบ้าน่พี่สมปล่อยแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูกลับมา
ใช่ ดังนั้นถ้าเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นคำพูดของเขานะคะ
โอ้
โอเค
เข้าใจแล้วครับ
เรียนรู้มาหลายสัญลักษณ์เลยก็คุ้นๆกันมาเกือบทุกสัญลักษณ์เลยนะคะ
ครับ
มาอีกหน้าสุดท้ายนะคะฝึกอ่านประโยคแล้วก็อ่านคล่องลองเล่นกันนะคะประโยคมีอยู่ห้าประโยคนะคะมาดูประโยคแรกเลย เด็กดีตั้งใจเรียน
เด็กดีตั้งใจเรียน
น้ำใสช่วยทำงานบ้านอย่างเต็มใจ
น้ำใสช่วยทำงานบ้านอย่างเต็มใจ
อ่าต่อไปเด็กๆลองอ่านดูสิ
เพื่อนเพื่อนช่วยกันรักษาของส่วนรวม
ไหนเห็นไหมคะมีคำที่มีไม้ยมกกำกับต้องอ่านสองรอบใช่ไหมอ่านว่า
เพื่อนเพื่อนช่วยกันรักษาของส่วนรวม
ต่อไปค่ะ
พี่ส้มปล่อยนำของที่เก็บได้ให้ลุงกำนัน
อือหือ ต่อไป
ถ้าเป็นเด็กดีเมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
นะลองฝึกอ่านนะคะเด็กๆลองอ่านอ่านบ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆก็จะอ่านเก่งนะคะไหนลองประโยคสุดท้ายอีกรอบสิ
ถ้าเป็นเด็กดีเมื่อโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
โอเคเก่งมากเลยมาอ่านคล่องลองเล่นค่ะเด็กดีทำดีทำดีอะไรบ้าง
ครับ
มาดูเลย เด็กดีรู้หน้าที่ อ่านตามสิ
เด็กดีรู้หน้าที่
รักความดีมีน้ำใจ
รักความดีมีน้ำใจ
เชื่อฟังคำผู้ใหญ่
เชื่อฟังคำผู้ใหญ่
เก็บของได้คืนเจ้าของ
เก็บของได้คืนเจ้าของ
งานบ้านช่วยเก็บจัด
งานบ้านช่วยเก็บจัด
ทั้งประหยัดใช้เงินทอง
ทั้งประหยัดใช้เงินทอง
รักเพื่อนและพี่น้อง
รักเพื่อนและพี่น้อง
ต่างปรองดองสามัคคี
ต่างปรองดองสามัคคี
อ่ะอ่านอีกรอบ
ต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะครับเนี่ย
อ่านอีกรอบเลยหนึ่งสองสาม
ครับผม เด็กดีรู้หน้าที่รักความดีมีน้ำใจ เชื่อฟังคำผู้ใหญ่เก็บของได้คืนเจ้าของงานบ้านช่วยเก็บจัดทั้งประหยัดใช้เงินทองรักเพื่อนและพี่น้องต่างปรองดองสามัคคี
โอเค เก่งมากเลย เข้าใจว่ายังไงในเรื่องนี้
เด็กดีนะครับต้องเป็น
ทำอะไรบ้าง
ต้องเป็นคนที่มีดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เชื่อฟังผู้ใหญ่
อ่า มีน้ำใจ รู้หน้าที่หนึ่งเลยรู้หน้าที่
รู้หน้าที่ มีหน้าที่
สอง
ครับมีน้ำใจ
มีน้ำใจรักความดีเลยอ่ะรักความดี มีน้ำใจ อ่ะเชื่อฟัง
คำผู้ใหญ่
อืม ถ้าเก็บของได้ก็ต้องคืนเจ้าของ
นำส่งคืนเจ้าของไปแจ้งคุณครูครับเก็บของได้แจ้งคุณครู
อืม
นะครับผมแจ้งผู้ใหญ่
ห้าข้อแล้วนะ หกข้อช่วยทำงานบ้าน
อืม ทำงานบ้านงานบ้านช่วยกันเก็บ
อือหือ
เกินกวาด
ประหยัดใช้ประหยัดเงินอ่ะข้อที่เจ็ด
ครับผม ประหยัดเงิน
ข้อที่แปด รักเพื่อนพี่น้อง
เพื่อนและพี่น้อง
ข้อที่เก้า สามัคคีกัน เนี่ย เก้าข้อง่ายๆเลย
ใช่
ฝึกทำเก้าข้อนี้ก็แฮปปี้ละค่ะอืม
เออ นะครับผม ต้องรู้จักให้อภัยครับต้องรู้จัก
อือฮึ
มีน้ำใจขอบคุณและให้อภัย
โอเค จบแล้วบทนี้นะคะ
เย
บทที่ สิบเอ็ดนะคะ
้
ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกใส่ทำนองกันด้วยแล้วกัน โอเค จบแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะ กิจกรรมตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมชวนคิดให้เด็กๆได้ฝึกทำ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำ ฝึกจับคู่กับเพื่อนทำความดี อ่านเรื่องเด็กดี ตอบคำถามนะคะ ก็จะควบคู่ไปกับเล่มทักษะภาษา อ่า เล่มนั้นนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ต่อไปก็จะขึ้นบทที่ สิบสอง บทสุดท้ายของเล่มนี้นะคะเรื่องชาติของเราเป็นอย่างไรนะคะ
ชาติของเรา
เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ